สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ น้องใหม่สวัสดีค่ะกันเร็ว น้องใหม่มานี่เร็ว คุณมานี่เร็วน้องใหม่ สวัสดีค่ะก่อนเสียงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน ดังๆสวัสดีค่ะ นี่ครับน้องใหม่ครับผมไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้วครับ เพราะว่ามัวแต่ หาที่อยู่ให้น้องใหม่ครับผมน้องใหม่มานี่เลย ผมจะเอาน้องใหม่ย้ายไปอยู่ที่ โลกสวยครับอยู่ตรงแยกเจตรงไปสัตหีบครับผม จะเอาไปคลอดลูกที่นู่นครับก็เลยไม่ได้ทำคลิป จะย้ายน้องใหม่ไปไว้ที่นู่นครับเพราะว่าที่นี่มันก็ เขาปิดไม่มีกำหนดครับผมเสียงสวัสดีค่ะก่อน ดังๆ นะครับ ก็เลย ที่หมู่บ้านชาวเขาปิดไม่มีกำหนดครับผม ก็เลยจะเอาน้องใหม่ไปไว้ที่ สี่แยกเจครับเส้นทางไประยองครับ อยู่ในป่าในเขานะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ปิดไม่มีกำหนดครับผมก็เลย จะย้ายน้องใหม่ไปอยู่ที่นู่นครับ ไม่ได้ทำงานนะครับไปอยู่แบบรอคลอดลูกเฉยๆครับผม เพราะว่าหลายๆสวนเขาก็ปิดไม่มีกำหนดครับก็มีช้างที่อยู่แถวพัทยา ก็ทยอยกันกลับบ้านเยอะครับ หลายเชือก ตอนนี้ก็กลับไปอยู่บ้านรอก่อนครับเพราะว่า ในพัทยาก็ทุกสวนที่เกี่ยวกับช้าง เขาปิดไม่มีกำหนดครับ ปิดยาวเลยครับและทีนี้พวกช้างก็ หลายคนก็ต้องเอาช้างกลับบ้าน เข็นช้างกลับบ้านไปตั้งตัวที่บ้านก่อนครับตั้งตัวตั้งหลักที่บ้านถ้า โควิดหายหรือว่า นักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิมก็คงจะได้กลับมาทำงาน เหมือนเดิมครับ ส่วนน้องใหม่ก็จะย้ายไปอยู่ที่ สี่แยกเจเส้นทางไปสัตหีบครับอยู่กับ โลกสวยครับไป เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับไปเอาช้างไว้เวลานักท่องเที่ยวมาก็เขาก็จะมาดูมาอาบน้ำกับช้างแต่น้องใหม่ก็ไม่ได้ทำงานหรอกครับไปอยู่แบบรอวันคลอดเฉยๆครับผมตอนนี้น้องใหม่ก็จะเข้า16 เดือนแล้วครับ ก็ผมก็ลดอาหารแล้วครับลดอาหารให้น้องใหม่ไม่ให้กินเยอะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้เขากินเยอะครับเพราะว่า บางทีก็กลัวเขาคลอดลำบากครับ ก็เลยไม่ให้กินแล้วครับ เบรกอาหารการกิน ให้ลดน้อยลงครับผม ให้เขาคลอดก่อนค่อยกินครับ ช่วงนี้ก็ จะให้กินน้อยๆ เพื่อความปลอดภัยของ น้องใหม่กับลูกครับ เพื่อจะได้คลอดง่ายๆครับผม ก็พรุ่งนี้ก็จะให้ จะจ้างคนเขารื้อโรงช้างที่น้องใหม่อยู่ครับ ไปทำบ้านที่พักอาศัยอยู่ที่ ใหม่ครับ แล้วก็ จะไปเทตอหม้อให้ไว้มัดน้องใหม่ด้วยครับพรุ่งนี้ก็จะไปทำไว้ แล้วก็ พอทำบ้านทำอะไรเสร็จทำที่อยู่อาศัยเสร็จก็จะเข็นน้องใหม่ไปครับ ก็ประมาณหลังวันที่7ที่8แล้วครับ ถึงจะได้ย้ายน้องใหม่ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเท่าไหร่ครับช่วงนี้เพราะว่ายัง หาที่อยู่หรือก็ทำบ้านสร้างบ้านสร้างอะไรทำที่หาที่ให้น้องใหม่อยู่ก่อนครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ชาวช้างทุกคนครับที่ มีผลกระทบ เรื่องโรคโควิด-19 นี่แหละครับ ก็มีผลกระทบทุกคนครับ ทุก อาชีพก็มีผลกระทบด้วยกันครับ ก็สู้ๆครับผม แต่ว่าชาวช้างของเราก็ กลับสุรินทร์เยอะครับ ไปตั้งตัวตั้งหลักที่บ้านครับ เพราะช่วงนี้ลำบากหมดทุกคนครับ ผมก็ <laughs> ลำบากเหมือนกันครับ แต่ว่าก็สู้ เพราะว่ายังไงก็ต้องหาที่ให้น้องใหม่เขาคลอดก่อนครับ ก็พอดีก็ได้โอกาสได้ไปอยู่กับ น้าที่อยู่ สี่แยกเจนั่นแหละครับ ไปฝาก อยู่กับเขาไปขออยู่กับเขาให้น้องใหม่คลอดที่นู่นครับผม ก็พรุ่งนี้ก็จะทำเริ่มสร้างกระท่อมทำบ้านพักอาศัยก่อนครับ แล้วก็จะทำที่อยู่ของน้องใหม่ อาจจะทำเป็นเพิงเล็กๆให้เขาอยู่ไปก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> เหนื่อยครับ ความเป็นอยู่ลำบากมากครับ เพราะว่าไม่ได้ทำงานมา 5-6 เดือน แล้วก็ ไม่มีรายได้อะไรเลยครับ มีแต่ แย่กับแย่ครับตอนนี้ แต่ก็สู้ครับ อย่างที่กระทิงลายก็แยกกระทิงลายทางหมู่บ้านชาวไอ้หมู่แยกกระทิงลายนี่เขาก็ปิด ไม่ให้ช้างอยู่นะครับ ก็ปิดเลย ก็ช้างก็เข็นกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านเยอะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆก็กลับบ้านหลายเชือกแล้วครับ ไปตั้งหลักอยู่บ้าน ถ้าโรค ภัยไข้เจ็บหายก็เรื่องโควิดหายก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็อาจจะได้กลับมา ทำงานที่พัทยาเหมือนเดิมครับ นี่ครับน้องใหม่ก็ จะเข้า 16 เดือนแล้วครับ น้องใหม่ก็จะย้ายหลังวันที่ 8 ที่ 9 นะครับ ก็จะย้ายครับ จะย้ายที่อยู่ ผมก็ลดอาหารลดการกินของเขาแล้วครับ ไม่ให้กินเยอะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ขอบคุณขอให้มีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ขอให้มีเงินทุกๆคนครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ